ล้างตัวแค่ไหนก็ยังมีกลิ่น ลองเช็ค 3 ข้อผิดพลาดนี้ แรกนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เน้นจุดอับชื้นแล้วก็จุดซ่อนเร้นนะครับ จุดอับชื้นก็ได้แก่ขาหนีบข้อพับตามบริเวณหลังซอกหู ซอกคอบริเวณรักแร้อย่างนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับเวลาที่อาบน้ำนะครับก็จะมีการถูสบู่เป็นคนปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าไม่ทำการฟอกครับให้ทั่วๆครับหรือฟอกให้ดีนะครับทำให้ว่ายังหลงเหลือกลิ่น และการกำจัดเหงื่อออกได้ไม่หมดครับจึงทำให้เป็นที่มาคือกลิ่นตัวครับ ข้อที่2นะครับก็คือล้างสบู่ไม่หมดครับมีการถูสบู่ที่ดีครับแต่มาพลาดตรงไหนตรงที่เวลาที่เราล้างเอาสบู่จากร่างกายครับล้างไม่สะอาดพอเกิดการตกค้างที่บริเวณผิวครับถ้าหากเราล้างไม่หมดนะครับสิ่งแรกที่มักเจอนะครับตัวของตัวสบู่เองเนื่องจากว่ามันเป็น detergent ในการซักล้างก็เกิดการอุดตันเกิดขึ้นครับเพราะว่ามันก็จะเกิดการเหนียว และเมื่อเวลาที่เราเหงื่อออกมาครับก็จะมีการเกาะของพวกเชื้อแบคทีเรียฝุ่นต่างๆครับได้ดีกว่าปกติ จึงทำให้บางทีเกิดสิวอักเสบเกิดขึ้นที่บริเวณจุดต่างๆของร่างกายนะครับและที่สำคัญนะครับยังเป็นที่มาทำให้เกิดกลิ่นตัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับอย่างที่3นะครับก็คือเช็ดตัวไม่แห้งครับพอหลังอาบเสร็จปุ๊บก็แค่ซับๆตัวครับแต่ไม่ได้แห้งสนิทจริงๆครับมันจะเหลือความชื้นอยู่นะครับบางคนก็อาจจะเชื่อว่ามันทำให้เย็นขึ้นนะครับแต่รู้ไหมครับว่าเช็ดตัวได้ไม่แห้งนะครับทำให้เกิดผลตามมาคือมีความชื้นสะสมครับและความชื้นนี่แหละครับทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียมีการเจริญเติบโตที่มากกว่าปกติแล้วก็ทำให้เกิดกลิ่นตัวตามมาถ้าหากใครนะครับที่อาบน้ำแล้วเช็ดซับไม่แห้งโดยเฉพาะจุดต่างๆดังนี้ใต้รักแร้ขาพับนะครับบริเวณคอหรือว่าบริเวณหลังซอกหูอะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้มีกลิ่นตัวได้ง่ายเนี่ยตัวรักแร้อย่างดีนะครับและที่สำคัญยิ่งไว้ขนยาวนะครับยิ่งซับตัวไม่แห้งแบคทีเรียยิ่งเติบโตได้เร็วมากกว่าปกติครับทำให้มีกลิ่นตัวที่เร็วบริเวณใต้รักแร้ครับและตามมาด้วยกลิ่นตัวที่รุนแรงนั่นเองครับ